รู้กลไกการเลือกสินค้าไหมคะ กลไกการเลือกสินค้าก็คือ 1. เราจะเลือกตามจริตของเรา 2. เราจะเลือกตามความชอบของเรา ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเลือกตามนี้มาฟังดีๆนะคะ คนส่วนใหญ่ซื้อสินค้าไม่ตอบโจทย์แล้วเงียบปิด ตอบโจทย์ก็ไม่ได้พูดอะไรก็ใช้ต่อเนื่อง ไม่ตอบโจทย์ก็เปลี่ยนไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมันจะโยงไปถึงคนที่จะเลือกขายสินค้าแล้วค่ะ คุณจะขายสินค้ายังไงคะ ให้ตอบโจทย์ผู้คนแล้วใช้อย่างต่อเนื่องไม่เลิกใช้ ถูกไหมคะ คนส่วนใหญ่ขายสินค้าเอารอบเดียวฟันรอบเดียวไปเลย อันนี้ก็ได้นะคะ รวยแล้วเลิก มีไหมมีค่ะ เยอะไหมเยอะค่ะ เยอะเลยนะคะ เยอะมาก แต่ถามตัวเองค่ะ ถูกจริตกับความยั่งยืน หรือถูกจริตกับมามาไปไป สำหรับครู ด้วยนิสัยเป็นด้วยนิสัยจริงๆ อะไรไม่ยั่งยืนครูไม่ทำ อะไรที่ไม่มีผลต่อเนื่องอะไรที่ไม่ได้ผลลัพธ์ สำหรับครูแล้วครูไม่พูดต่อ ไม่ติไม่ตำหนิแต่ไม่พูดต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าใครเป็นนักขายฟังครูนะคะ ทำไมครูจึงผลิตสินค้าออกมาทั้งหมด8ตัวและกำลังจะมีตัวที่9ฟังครูให้ดีนะคะทุกคนเอาไปพิจารณาแล้วตัดสินใจในการเลือกสินค้า เลือกที่จะขายและซื้อสินค้าใช้ มีประโยชน์นะคะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ สมมติวันนี้คุณใช้ยาสระผมฟังครูดีๆแล้วเอาไปพิจารณา คุณใช้อะไรก็ได้ค่ะเยอะแยะเลยถูกๆอ่ะอะไรก็ได้อยู่ในเซเว่นเยอะแยะเลย แค่แชมพูอ่ะคุณจะใช้อะไรก็ได้ แต่คุณนึกดูดีๆนะคะ เมื่อไหร่วันหนึ่งที่มันถึงวัยของคุณสมมติว่าคุณเข้าวัยที่จะ50แล้วอยู่ๆอะค่ะ ทำไมผมคุณถึงขาวก่อนวัยร่วงก่อนวัยงอกก่อนวัยเป็นรังแคคันศีรษะบ่อย คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณสะสมอะไรเอาไว้ถูกไหมคะ แต่ถ้าการตอบโจทย์ที่แท้จริงคือ คุณต้องใช้ไปตลอดแล้วมันจะไม่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ไอ้งอกอะงอกแน่ๆอยู่แล้วค่ะอย่าไปห้ามมันเพราะมันเป็นตามวัย 40-50 ก็เริ่มเต็มหัวแล้วค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะอย่าไปซีเรียส มีเงินย้อมก็ย้อมไม่อยากย้อมก็ไม่ต้องย้อม แต่ ต้องหาสิ่งที่ตอบโจทย์ว่า 1มันจะไม่ทำให้คุณหัวล้านตอนอายุเยอะ 2มันจะไม่ทำให้คุณเป็นรังแคแล้วไปที่ไหนก็เกาแล้วก็ล่วงล่วงล่วง แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกสำคัญเห็นไหมคะ พอการเลือกซื้อสำคัญการขายจึงสำคัญ ครูจะผลิตแชมพูแบบไหนก็ได้มาขายถูกไหมคะ เดินไปโรงงานฉันต้องการผลิตแชมพูเอาเป็นว่าช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นไม่รู้ช่วยได้จริงไม่จริงแหละเอามาก่อนรู้แค่ว่าฉันต้องการตอบโจทย์เรื่องนั้นเรื่องนี้ตอบโจทย์ไหมก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าผลิตแล้วมาขาย ก็ไม่รู้ล่ะมันเป็นช่วงกอบโกยเว้ยต้องรีบขายต้องรีบผลิต คุณอย่าลืมนะคะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าใช้ต่อเนื่องค่ะ มันจะเห็นผลว่าผลลัพธ์ดีกับไม่ดี บางอย่างดีตอนแรกแล้วไปเสียตอนปลายหมดเลย แต่สำหรับแชมพูที่ครูทำนะคะ ขวดแรกให้ทำใจเลยค่ะ มันจะหนืดเหนียว ฟังนะคะ ทำไมครูผลิตแชมพูมาตอบโจทย์ผู้คนระยะยาว บางคนใช้ขวดแรกโยนทิ้งเลยนะคะ นี่คือพูดเรื่องจริงนะคะ เอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟัง ให้คุณนะคะไปคิดภาพตาม คุณรู้ไหมว่าครูผลิตแชมพูมา คนที่ใช้ของครูขวดแรก บางคนโยนทิ้ง บางคนเลิกใช้เลย เพราะในขวดแรกไม่เกิน 7 ถึง 10 วันมันจะหนืดเหนียวคำว่าหนืดเหนียวหมายถึงสระเสร็จทำไมมันยังหนืดวะทำไมมันเหนียวหวีไม่ออกเลยวะ เพราะมันกำลังไปเอาสารเคมีในผมคุณออก มันกำลังไปเอาสารเคมีที่อยู่ใต้รูขุมขนนะคะ เนี่ยค่ะบนหัวออกมา พอมันออกปุ๊บ เคมีเจอกับสมุนไพรที่ถูกจับออกมันจะหนืด หนืดเลยนะคะ หนืดเหนียว ครูก็แนะนำให้ใช้พวกซิลกี้ให้ใช้พวกอะไรชโลมปลายเพื่อหวีได้ แต่บางคนบอกว่ายุ่งยากไม่ใช้ เพราะครูไม่เน้นครีมนวด ครีมนวดมีมอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์ทำมาจากเคมีนะคะ มอยเจอไรเซอร์มีส่วนผสมของเคมีจะทำให้ผมนุ่มลื่น ครูบอกแล้วว่าครูไม่ใส่คือไม่ใส่ แต่ถ้าเกิน7ถึง10 วันไปแล้ว ผมคุณจะนุ่มลื่นอัตโนมัติ ผมคุณจะนุ่มลื่นอัตโนมัติ ผม